สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ EP 2เนาะด่านที่141ถึง150เนาะ ไปเริ่มกันเลย
ตอนหลังไม่โดนคลิปมันที่เสียงเลย ไม่เบาหรอก
141ถึง150นะครับมาเริ่มกันได้เลย ผม มันยากก็ได้จังหวะนี้ สรรหาเล่นกันจังเราอะ ไอเรามึงก็ไอเราก็สรรหาเล่นด้วยดิ กว่าจะเก็บได้ เสียอะไรกันครับเนี่ย มานั่งงงอยู่นั่นน่ะ
รู้สึก พัดลมโดนไหม ไม่โดน
ได้แล้วครับจังหวะนี้ คืออันนี้ยากอยู่นะครับ ยากใช้ได้เลย
มันดัง
ยากใช้ได้นะครับวันนี้ สำเร็จแล้วนะครับผม
นั่นไงมา
ตอนนี้กองหลังเขากำลังดูคลิปช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขออภัยด้วย
อาจจะเหรอแต่แล้ว
เสร็จแล้วจ้า
มีผู้เล่น3คนนะครับ
3คนนะครับอยู่ทั้งหมด
มีผู้เล่น3คนนะครับ
รู้สึกทำไมเราไม่รู้มันดูมันน่าเบื่อไม่รู้สึกว่าอยากดูให้มันจบอะ มันมืดๆแปลกๆหรือเปล่าว่า iPad เรามืดตัวเอง
อ๋อ42แล้วครับ อ้าว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม เราไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่1นะครับผมเราต้องพับ มุมนี้
ทันจ้าทัน โอ้ my god
เราต้องทำให้มันตรงนะครับผมต้องรีดให้เรียบนะครับผมแล้วก็ ถ้า
อันนี้เรามืด
ต้องหาสถานการณ์ปลอดภัยด้วย
layer
สำเร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ต้องแล้วก็มาเปิดออกต่อไปก็ พับมุมนี้นะครับ เข้าหา
ไปจ้า
เปิดไฟแล้วสว่างขึ้นถ้ามีคนมาบอกว่า ดูไม่รู้เรื่องเลย
ก็นะ
คอมเมนต์เลยเนี่ยปิดคอมเมนต์ทำไมวะไม่เปิดไอ้
ต่อไปนะครับทำ
ทุกคลิปไม่เปิดคอมเมนต์เลยหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาแล้วครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น
อันนี้ เปิดนะทำไมสองคลิปนี้ไม่เปิดแต่ว่าในคอมเมนต์ลืม อ้าวเราทำลำโพงตอนไหน
เล่นตานที่143และ143 มันไม่หวยให้เลยเนาะ <laughs> โอ้ my god ได้ยินเสียงนี้คือรู้เรื่องแล้วครับ
รถกระบะคิดถึงจังเลยรถกระบะเหี้ย
ก็นะ
เรารู้สึกว่ามันจะจอดตรงนี้อยู่
ว่า อืม เราก็ต้องมาจอที่ตรงนี้
ไม่เอา
คลิปแรกคือคลิปนี้หรือเปล่าไม่ใช่คลิปแรกคือมันนี้เชิญธง
คลิปแรกของเราคือเชิญธงชาติ
นี่เบื้องหลัง
เมื่อคุณเป็นผู้เชิญธง
เชิญธงชาติไทยจ้า <laughs> เหมือนแบบตัวเองรักชาติเกินไปเนาะ
เออคิดถึงธงชาติ
เหมือนตัวเองรักชาติเกินไป
คิดถึงธงชาตินี่จังเลยอ่ะ
เหมือนตัวเองแบบ
แล้วอยู่ใกล้รถกระบะ
รักชาติเกินไป
ไม่อยู่ตรงรถกระบะ
เนาะ เหมือนตัวเองแบบรักชาติจริงไหม
ไม่จริง
ช็อกเลยสิ สำเร็จเนาะ
ถามว่ามีตังค์ขำ
แอบขำหน่อยไม่เป็นไรแอบขำหน่อยเราอะ ด่าน144นะครับ โอ้ ยากนะครับผมวันนี้
เจอตังก็ขำเลย
เมื่อคุณเป็นผู้
เหมือนจะ
เชิญธงชาติ
หลังจากยกง่ายแต่ก็ ขำไม่หยุด
คิดถึงธง
คลิป story ที่มีคนดูเอ้ยคลิป short ที่มีคนดูน้อยที่สุดคือคลิปนี้คลิปอะไรวะ อ๋อรีวิวบ้าน
เลยครับวันนี้ผมจะ
ดูทำไมคลิป
ภาพของรถไฟวิ่งผ่าน
<laughs> แต่พกแต่เลยเมื่อกี้อ่ะ
จบยังไม่จบเลย
ยากนะครับ
นี่คือค่ำคืนอันสงบ และนี่คือค่ำคืนอันสงบ
เราจะต้อง สับกบ เรายังอยู่นู่นอยู่หรือเปล่ายังอยู่หน้าบ้าน
และนี่คือค่ำคืนอันสงบ
สุก
จบ
ดูช่องที่มีคนดูเยอะที่สุด วิดีโอที่มีคนดูเยอะที่สุดก็อูโน่
โอ้นี่นะ
ผู้ติดตาม7 คน สร้างช่องนี้เริ่มสร้างขึ้นมาจาก ยอดรวมทั้งหมดคลิปทุกคลิป 1,000 วิว
เสร็จแล้วจ้า ถึงอาจเก็บจุดไปครบบ้างไม่ครบบ้างเนาะก็
ดู กินไม่หยุดเลยนะวะเนี่ยเติ้ลเนี่ย
ต้องเล่นให้มันผ่านพ้นไปนะจ๊ะ
จะกินให้หมดอยากกินให้หมดนะไอ้เหี้ยนี่ ด้วยบุญดานะกินไม่ต้องเยอะมากหรอก
ผมเนี่ย เกือบโดนไม่ครบ เพลงมาก
นอนนี่เลย
145
เศรษฐีดินแดนนี้เขาก็ต้องพูดให้เราสูง
โอ้ไม่ก็145เกือบตาย
ขำอะไรวะ
คำอะไรวะ
เหี้ย
ฟาสล็อกตัวไตเติ้ลสิ
ไปก็เตะ
ไม่เกี่ยว ไม่รู้ด้วย
ฟอเตะ
ไตเติ้ลก็เตะเตะกัน
มึงก็สิ
แต่ด้วยการไปพี่ตังต่อขึ้นสองคนเลย
แต่มึงก็ด้วย มึงก็ด้วยไม่ต้องทำมาเป็นไม่ต้องทำมาเป็นไม่ต้องมาทำมาเป็นไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาทำเป็นไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
อะไรวะ
เกือบตาย <laughs> แม่งบ้าจังเลย เล่นอะไรไม่รู้แม่งหาคือ ไม่มีเหี้ยอะไรเล่นเลยเสร็จละ145แล้วจ้า
เอ๊ะถ้าอะไรมาประกอบกับจักรยานแล้วกัน
เอ๋146แล้ว
เราต้องเข้าไปใน เออต้นอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งกลับไปเดี๋ยวเราเตะ
ครบ ด่าน117นะจ๊ะ
ทำอะไรวะทุกกองวิทยาศาสตร์
เสร็จแล้วจ้า147ภายในเวลาแป๊บเดียว เนาะ EP 2ละ เฮ้ย148แต่เดี๋ยวเหลืออะไร ใช้ความกะระยะอย่างแม่นยำ ก็ไปก็รอต่อไปนะจ๊ะ เพราะว่ามันหมุน ตามเข็มนาฬิกา เริ่ม มีสองเข็ม เสร็จ ต่อไปด่าน149จ้า เสร็จแล้วจ้า149ต่อไปก็บอกว่าดื่มดาขุนพระก่อนจะปิดคลิปไปนะจ๊ะ มาแล้วจ้าพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย เงินไม่ทัน150จบไปแล้วนะจ๊ะแล้วก็ ขอดูของก่อนออกก่อนปิดคลิปนะจ๊ะ แล้วก็ให้เวลา10 วินาทีเหมือนเดิมในการคิดว่าผมจะได้อะไรใน10 3 2 1เปิดเลย ได้รู้แล้วจ้าได้รู้จ้า วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย Yeah.